เรียกคิวถ้าถึงคิวท่านแล้ว และ ท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงจริงๆโดยผ่านการลงทะเบียนหมอพร้อมสูงนะคะแล้วท่านจะได้กระดาษสีขาวเล็กๆกระดาษแผ่นนั้นจะนะคะ ว่า กรุณามาให้ตรงวันนักศึกษาเสื้อม่วงๆนะคะ น้องเขาจะช่วยจัดคิวให้นั่งเก้าอี้แล้วเรียงนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบ
ฉลองสมณศักดิ์ใหม่ด้วยการฉีดวัคซีน จะเสกคาถาได้ไม่เข้า เขาเอาผู้ชำนาญการพิเศษมา เรียบร้อยแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ขอเรียนยืนยันว่า วันนี้ทีมงานของคุณหมอทั้งจังหวัดเราร่วมไม้ร่วมมือกัน เตรียมการฉีดวัคซีนให้พ่อแม่พี่น้อง อย่างละเอียดถี่ถ้วนครับมีความพร้อม 100% ครับ ขอเรียนเชิญมาฉีดกันตามที่ได้นัดหมายกันไว้ล่วงหน้าได้เลยครับขอให้มั่นใจนะครับว่า ในกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นลงทะเบียนจนถึงมานั่งพักรอ 30 นาทีเนี่ยพร้อมหมดทุกประการถ้าท่านมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ในห่วงเวลาที่นั่งพักรอเนี่ยเราก็มีห้องฉุกเฉิน ไว้ตอนรับ ไว้รองรับเบื้องต้น ถ้าสมมติอาการหนักจริงๆเราสามารถจะส่งไปถึงโรงพยาบาลสุรินทร์ได้ภายใน 4 นาทีนะครับทุกวันทุกอย่างพร้อมหมดทุกประการครับเพราะฉะนั้นท่านที่ได้รับคิวในวันไหนขอความกรุณามาในวันเวลาตามที่คุณหมอได้นัดไว้นะครับ ถ้าเรามาผิดวันผิดเวลาเนี่ยก็จะทำให้ระบบที่จัดไว้ในประทวนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามาตามวันเวลาที่คุณหมอนัดไว้ทุกอย่างก็จะโฟลว์ไปตามระบบของมันนะครับท่านไม่ต้องกังวลฮะเมื่อได้รับนัดแล้วท่านได้ฉีดแน่นอนครับ ครับยืนยันว่าฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดนะครับแล้วฉีดแล้วปลอดภัยป้องกันโควิดได้นะครับอย่างน้อยๆต้อง 90% ขึ้นไปครับ
ทูลว่าแจ้งเลื่อนแล้วคือทางทีมงาน
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ